นนกุลเปิดใจครั้งแรก เผยโหมดงอน แอฟ ทักษอรลั่น ไม่อ่านและไม่ตอบไลน์เรียกเสียงฮือฮากลางรายการแฉ เมื่อคู่รักสุดอบอุ่น แอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์ควงคู่กันมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการทางช่อง GMM 25 พร้อมพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภา น็อตวราริศและดีเจเชาเชา งานนี้เผยเรื่องราวความรักมุมน่ารักที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน โดยในช่วงหนึ่งของรายการ นนกุลได้เผยถึงโหมดงอนของแฟนสาวสุดเรียบร้อยอย่างแอฟ ทักษอรที่ทำเอาทั้งสตูดิโอถึงกับร้องว้าว เพราะไม่เคยเห็นภาพนี้ที่ไหนมาก่อน ถ้าเขางอนเขาจะพูดน้อยลง ถามอะไรก็บอกว่าเปล่าไม่มีอะไร แต่ถ้าถามหลายๆรอบ เขาจะค่อยๆเฉลย แล้วก็บอกว่าไม่ได้งอน แค่หงุดหงิดเฉยๆครับ นนกุลเล่าแบบเขินๆ และหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สาวแอฟงอนก็คือ ไม่อ่านและไม่ตอบไลน์โดยเฉพาะช่วงแรกๆของความสัมพันธ์ที่นนกุลเคยปล่อยให้ข้อความค้างไว้ยาวถึง 10 ชั่วโมง พอติดหน้าจอ หรือหลุดโฟกัสจากโลกภายนอกจนทำให้สาวแอฟอดไม่ได้ ที่จะถามว่าทำไมตอบช้า แอฟยังเสริมด้วยเสียงหัวเราะว่า คือถ้าเป็นคนอื่นส่งมาแล้ว เขาไม่ตอบก็ยังพอเข้าใจ แต่พอเป็นเราส่งไป แล้วเขาไม่ตอบนี่สิ งานนี้บรรดาพิธีกรถึงกับพร้อมใจกันร้องฮะพร้อมแซวกันสนั่นว่าคนเรียบร้อยแบบสาวแอฟก็มีมุมขี้งอนแบบนี้เหมือนกันแถมยังดูน่ารักแบบสุดๆ ต้องบอกเลยว่าความรักของคู่นี้แม้จะเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการดูแลซึ่งกันและกัน เห็นแล้วแฟนๆ ก็อดยิ้มตามไม่ได้อีกเช่นเคย